สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับนุร้อยเอ็ด channel นะครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่ครับบ่ทันได้กลับกรุงเทพนะครับผมมาในเทศกาลสงกรานต์นะครับผมผมสิพาไปเมืองนะครับแม่เราเฮ็ดอิหยังกินนะครับปกเป๊กปกเป๊กอยู่หลังบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปเมืองว่าแม่เฮ็ดอิหยังกินนะครับ เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก หอมน้ำปลาแดกแล้ว อิหยังกินเนาะทางนี้
อ่อมกบจ้าอ่อมกบ
แม่
บ่แม่นอ่อมกบดอกอ่อมผัก
ผักเต็มหม้อเลย
ผักเต็มหม้อเลย
กบได้มาแต่ไส
กบซื้อมาตั้งแต่
ฝนตก ว่าเป็นฝนตก
ฝนตกค่อยๆไต่มันบ่ออกได้สามตัว
เนี่ย ใส่ผักอิหยังแหน่ล่ะแม่
ใส่ผักหลายๆใส่ผักอันกะแยง
ผักกะแยง
ใส่บวบ
บักบวบแล้วก็
ใส่ชีลาวใส่ต้นหอม
ชีลาวต้นหอมบักบวบ
จ้าใส่อันไอ้ผักคาด
ผักคาดโอ้สมุนไพรทั้งนั้น
ใส่ไอ้ไอ้นั่นแหมไอ้ผักใส่ขี้นก
ชีลา มะระขี้นก
เออ
แล้วนั่นหม้อหยังนั่น
นี่หม้อสิแกงไข่ผำนี่
โอ้ไข่ผำครับพี่น้องเบิ่ง
ท่านได้แกง
กำลังสิแกงนะครับ
แกงอ่อมกบก่อน
ข้าวเช้าข้าวเช้า
อ่อมใส่ผักหลายๆแซ่บอุตัว
คันแกงวิญญาณกบตัวนี้
เออเอาไปย่านกบพุ่นเป็นตาแซ่บบ่
หอม หอมผักอิหยังฮึ
ผักกะแยง
เออ
อืม
มันมีบักเขือพร้อมบ่
ใส่บักเขือนำ
อ๋อมีบักเขือพร้อมครับ
ใส่ผักทุกอย่าง
บักเขือเปราะ
มันจังอร่อย แกงไข่ผำบัดที่นี่
แกงไข่ผำใส่หยังลงไปล่ะนี่
ตำ หอมตำพริกใส่ตะไคร้ ใส่ไอ้ เสร็จแล้วปรุงเครื่องจังใส่อัน <laughs> จังใส่ผักอีตู
ใส่ ผักก็มีแต่ผักอีตูแม่นบ่ใส่แกงไข่ผำนี่
แม่น เสร็จแล้ว อ่อม
อ่อมกบเสร็จแล้ว
อ่อมกบเสร็จแล้ว สิใส่อันนี้ ใส่นี่จักหน่อย
ผงแซ่บผงนัว อายิโนโมโตะ
แม่น
สาหร่ายน้ำจืดนะเขาว่านี่
ฮะ
สาหร่ายน้ำจืด
ใส่หลายน้ำจืด
แกงไข่ผำ
แกงไข่ผำ
ว่ามีเท่าอ่ะ
เท่าบ่มีเท่าเพิ่นเกิด
อืม
กินไข่ผำไปก่อน
เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวมันสุกแล้วมันสิเป็นสีเขียว
เวลาสุกมันจะเป็นสีเขียวขี้ม้า สงกรานต์ก็บ่ได้ไปไสดอกครับ โรคภัยไข้เจ็บหลายก็ อยู่แต่บ้านนี่แหละครับ นั่งอยู่แต่ล่างบ้านนี่แหละครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ คาดว่าไก่สิตายอยู่ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเมืองไก่ วันนี้ต้องตายแน่นอน ไม่ตายไม่ได้ไก่
ว่ามันจะรอด
ไก่จ๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมาได้นี่เมาได้นี่ ไปเมืองไก่ก่อน เอาตัวใดเนาะ นี่นี่ คุณ เลือกเอาครับเอาตัวใด นั่น มันมีแต่รุ่นนี้เนาะ นี่ละ รุ่นนี้ละเดี๋ยวอบครับมื้อนี้ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอบ สิเฮ็ดเมนูอบไก่อบฟาง นะครับผม ได้กินแท้ๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมวันหยุด <sighs> สดชื่นจังเลย
ตอนไหนไก่
ฮะ
ไก่สิเฮ็ดตอนนี้บ่เราสิเก็บให้ ไก่
ไก่
เราสิเอาบ่เราสิจับให้
เอากระเจ้าไปถ่ายเลยครับ เอาแน่นอนมื้อนี้ ไปใช่ล่ะ ลงทง เสร็จแล้ว เขียนแค่คำ
มืด
เห็นอยู่ เฮ้ย คือจังไทยกุ้งมันเนาะ
คือ ใส่กุ้งเลย กุ้งสีขี้ม้า
สุกแล้ว เฮ็ดง่ายตัวล่ะ
ง่ายบ่ต้องเอาน้ำใส่เด้อยามแกง บ่ได้กินเดะ
น้ำมันสิออกเองอะเนาะ
แม่นปรุงเครื่อง ปลาน้ำปลาแดกผงชูรส ใส่น้ำปลาหยอดออกเองถ้าใส่น้ำบ่ได้กินมันสิลอย มันสิละลายไปนำน้ำ
ต้มซดน้ำอยู่บ่ได้
บ่คันอยากใส่เนื้อหมูหั่นเนื้อหมูใส่
อืม
ผู้ใดมักเนื้อหั่นเนื้อใส่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพร้อมกินได้แล้ว
กินข้าวได้ มาได้ครับ กินข้าวนำกันครับ แกงไข่ผำนี่ครับ แกงไข่ผำ อ่อมกบนะครับผม ปลาร้าบอง เพิ่นแม่ใหญ่แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แม่ใหญ่
แซ่บอยู่
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง แกงไข่ผำ
เอาช้อนแหม่
ช้อนตักดี
อืม
แกงไข่ผำ
มักหมูก็หมูใส่ เอาสามชั้นใส่มันแซ่บ
อืม
ซอยตอนน้อยน้อย
บ่มักกินลาวๆมันจั่งแซ่บ
อืม หอม
มันสมุนไพร ขั่วกบอย่างดีหื้อ
หยังคือมันร้อน
ข้าวโพดมันหยัง
ขอบคุณนะ มันไม่ใส่ใส่
ปลาแดกบอง
มันเป็นในบ้านจ้ะ คือสีส้มๆเอาขามใส่ติ
มันต้มทำบ่
บ่คือสีส้มๆ
มันส้มปลาแดก
แต่ว่าผู้ลางคนมันก็แกงเอาบักขามใส่ใส่กัน
มันคือเขา โดนจั่งกินเด้ออ่อมกบ
หอมดำๆเนี่ย
ฝนตกคนหนึ่งก็เลยกินเทื่อหนึ่ง ผมเคยแกงมันแซ่บแซ่บมันหน่อย
ผมซุมื้อนี้กินซุยามแต่กี้
ใส่ผักขาดใส่ผักกระแยงมีแต่มีแต่แนวหอม
แนวยามเกี่ยวข้าว อ่อมกบ คันอยากให้มันเกี่ยว อ่อมยามเกี่ยวข้าวแต่กี้สมัยเราก่นอยู่ทุ่งหวา
ผักสมุนไพร
ๆอืม
กบไปไส
มันแม่งเลย
กิน
ผักใส่แม่ง เรื่องพญายมันก็จิ๋วเนาะ มันจะมาจังสิ
กินหลายหลาย
ตั้งนี้
ลงไปกรุงเทพมันบ่ สนุกกิน นะ ตักใส่หลายหลาย
สามตัวก็กินบ่หมดอยู่
แล้วใส่ผักก็ได้
บวบไอ้ย่างเป็น
ซึ่งมีบางซึ่งมีตัวสือมา
ให้มันเป็นในใหญ่กว่านี้แฮ่งแซ่บบักบวบ แกง
ยังไม่เลย
มีพระ แกง แต่โดนแล้วว่าไว้เป็นใน แต่อุ้ยบวชแจกข้าวเมียยามมื้อเช้า แกงบักไข่ปัง มาสู่กันกิน อืม สมพอกัน
ข้าวกับบ่สดกิน
บ่แซ่บบ่ตอนสด มันยางอายซุคน คันแม่เสียเงินหมื่นปานนั้น สิให้มาเหยียบ
หาว่า
หมู่ลูกหมู่เต้าก็บ่แก่นแข็งคือผู้ใหญ่ก็ได้
เอาละครับผมกินข้าวอิ่มแล้วครับอ่อมกบนะครับกับอันแกงไข่ผำนะครับแซ่บหลายครับเมนูนี้ ผักสมุนไพรเต็มเพียบครบทุกอย่างแซ่บอีสานบ้านเฮามันต้องกินแบบนี้นะครับผมกระปอมหันมาไทยกระปอมครับบักข้อแดงบักข้อแดง แม่นครับ <laughs> ผมจะได้กินข้าวนี่แหละตั้งแต่กลับมาบ้านได้ สามสี่ มื้อ อ่ะยังเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเฮ็ดไก่กินนะครับผม